สวัสดีครับ สวัสดีสมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับไม่หลายท่านนะครับ วันนี้ก็อ่าจะเป็นของวันพฤหัสนะครับ ยามอ่า ค่ำๆนะครับ เวลาก็พามาชมนะครับ Power Tarp นะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ สภาพสวยนะครับ เป็นอ่า Tarp D-Tech นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Tarp D-Tech นะครับ ตัว แปดพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ กล่องครบนะครับ ตัวนี้นะครับ D-Tech นะครับ สติกเกอร์ก็ยังมีอยู่นะครับ สินค้ามือสองนะครับ สภาพสวยนะครับ สินค้ามือสองสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายนอกกันนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะข้างนอกก่อนแป๊บนึงนะครับ อืมนะครับแท่นนี้นี่ครับภายนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สภาพก็ข้างบนก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ ข้างบนก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ ก็ถือโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ D-Tech นะครับ จะมีอยู่สองแท่นนะครับ ตัวนี้จะหน้า อ่า ใสๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะอยู่ระดับหนึ่งนะครับนี่ครับ จะมีอยู่สองแท่นนะครับ ตัวนี้นะครับ แท่นละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แท่นนี้นะครับ แท่นนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดเหมือนกันนะครับ แต่หน้าข้างหน้าก็จะมีเหลืองนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะเอาใสนะครับ ต้องแท่นนี้นะครับ หน้าใสเลยนะครับ หน้าใสๆเลยนะครับนะครับ นะครับ ใสๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ของอ่า D-Tech แปดพัน ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ สองหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ กล่องครบนะครับ สติกเกอร์นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ นะครับ D-Tech นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มาดูนะครับ ราคามือหนึ่งนะครับ ดูราคามือหนึ่งแป๊บนึงนะครับกำลังโหลดนะครับ ราคามือหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคามือหนึ่งนะครับของ D-Tech นะครับ แปดพันไอนะครับนี่ครับ ขยายจ่ายชีวิตชิ่งนะครับ ตอบสนองความทนทานการใช้งานนะครับ เสียงสะอาดนะครับ ใช้กำลังวัตต์สูงนะครับ แท่นก็ หนึ่ง ยู ครึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ประกันนะครับนะครับประกันนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังเครื่องนะครับนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ของผมสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับ สเปคนะครับอยู่ที่นะครับอ่าแปดโอห์มอยู่ที่พันหกนะครับ ต่อข้างนะครับแปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่สามพันสองนะครับ ต่อข้างนะครับสี่พันวัตต์นะครับ ที่ สองจุดหกหก โอห์มนะครับ ก็คือข้างละสามนะครับ ออกที่ สี่พัน นะครับ ข้างละสี่อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้โหลดได้ถึงข้างละสี่นะครับ สบายนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หน้าสวยนะครับ แต่ถ้าหน้าก็เหลืองๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ สติกเกอร์ก็ไม่ขาดนะครับเดิมๆเหมือนกันจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ดีเทค นะครับ แปดพันไอนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ตอนนี้ก็คืออ่าเบสข้างละสองนะครับ ตอนนี้ข้างละสองนะครับนะครับนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ เม็ดเดียวนะครับ นะครับ เม็ดเดียวนะครับ กำลังยังไม่เยอะนะครับสวยๆนะครับท่านนี้นะครับ อ่า สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนะครับ กำลังนะครับเหลือๆนะครับ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงเช้านะครับนะครับ ครับกำลังเหลือๆนะครับนะครับ นะครับเหลือๆนะครับ เม็ดเดียวนะครับกำลังเหลือๆนะครับสายนะครับผมจะเป็นตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นคนละสายนะครับ อันนี้ผมเสียบเฉยๆนะครับ นะครับเหลือๆนะครับกำลังนะครับ สบายสบายนะครับสนใจต้องเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์แปดสามนะครับ ครับศูนย์แปดสาม เจ็ดสามเก้า แปดเก้าสี่ห้านะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ มีอยู่สองราคานะครับมีอยู่สองราคานะครับราคาอยู่ที่สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับถ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่หน้าเหลืองที่ผมแจ้งไปนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับ อันนี้กล่องครบนะครับอันนี้กล่องครบนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่ครับ ตัวนี้หน้าใสๆเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูนะครับนี่ครับใสๆเลยนะครับหน้านะครับนี่ สว่างสว่างนะครับใสๆเลยนะครับนี่ครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะมีรอยข้างบนนิดนึงนะครับเนี่ยครับ จะมีรอยข้างบนนิดนึงนะครับไม่มีผลนะครับ อ่าถ้าเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับมันจะอยู่ตัวนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับตัวนี้จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนี่ครับ ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันนะครับแต่ความแรงก็เหมือนกันนะครับแต่จะติดแค่หน้านะครับหน้าตัวนี้ก็จะ อ่า อันนี้อันนี้ นิดนึงนะครับมีรอยนิดนึงนะครับก็ไม่มีผลต่อเสียงนะครับทั้งสองเครื่องนะครับทั้งสองเครื่องนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับเครื่องเดิมๆทั้งสองเครื่องเลยนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ครับสนใจเข้ามาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ